อยู่ๆก็หยิบให้ยายหนึ่งใบ
หยิบให้ยายเลย นะครับแปดแปดเจ็ด
ที่ ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
เราสวยจานหนึ่ง
หยิบให้ยายหนึ่งใบล้านหนึ่งหกล้านลูกไม่ใช่
ให้
อ่ะอันนี้โชว์ทางนู้นหน่อยโชว์ทางนู้นหน่อย
อ่ะโชว์หน่อยสิ
โชว์ทางนู้นหน่อย
เออนี่
เพื่อแกะ
ชอบไหม
โชว์เลขเออโชว์เลขปะ
เออ
โชว์เลข
หยิบให้ยายยายมีเงินเยอะนะครับ
เนี่ยอันนี้มันลอยมาด้วย
ใครเขาจับปิงเขาจับเซียมซีบอกเมื่อกี้นี่จับปิงปอง
ค่ะเมื่อกี้จับได้เก้าสามศูนย์
เก้าสาม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจ อีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้แอดเดินทางมาที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มาตามกลหวยออกนะครับ มาไหว้หลวงปู่นะเด้อทุกคนนะครับ ก็มี ผู้ที่มา จุดธูปและนั่งสมาธิตรงนี้นะครับจุดเทียน น่าจะเป็นแม่ชีหรือเปล่าเนาะ มาจุดเทียนนั่งสมาธิตรงดินหลวงปู่ นะครับอันนี้บรรยากาศที่กระท่อมสูงนะครับก็มีคน มาไหว้และมาลอตเตอรี่มาขายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ดูว่าเขาได้เลขตัวไหนกันมาไหว้หลวงปู่วันนี้นะครับ
อันนี้คือหกล้าน อันนี้หนึ่งใบร้อยหนึ่ง
สวัสดีจ้าหนูเอาตัวไหนเนี่ย
นู่นสวัสดีลุง
อ่ะสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยสิเออหยิบแล้วหยิบแล้วตัวไหนตัวไหน
สวัสดีครับก่อน เอาเออหยิบอันนั้นอีกบอก
เออหยิบ
เอาหยิบให้ยาย
อายายดูหน่อยตัวไหนยาย
หยิบให้ยาย
หยิบพยายนี่เด้อ เอฟ ซี นะครับโอ้
เอา หยิบให้ยายอยู่ๆก็หยิบให้ยายหนึ่งใบ
หยิบพยายเลย นะครับแปดแปดเจ็ด
ที่ ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
เราสวยจานหนึ่ง
หยิบให้ยายหนึ่งใบล้านหนึ่งหกล้านลูกไม่ใช่
ให้
อ่ะอันนี้โชว์ทางนู้นหน่อยโชว์ทางนู้นหน่อย
อ่ะโชว์หน่อยสิ
โชว์ทางนู้นหน่อย
เออนี่
เพื่อแกะ
ชอบไหม
โชว์เลขเออโชว์เลขปะ
เออ
โชว์เลข
หยิบให้ยายยายมีเงินเยอะนะครับ
เนี่ยอันนี้มันลอยมาด้วย
ใครเขาจับปิงเขาจับเซียมซีบอกเมื่อกี้นี่จับปิงปอง
ค่ะเมื่อกี้จับได้เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ จับปิงปอง
ปิงปองปิงปองค่ะได้เก้าสามศูนย์
อันนี้
เก้าสามศูนย์
พอแล้ว
อ๋อ
ดึงมาเยอะแล้ว
สอง
ได้เก้าสามศูนย์
อันนี้อันนี้ถูกไหม ถูกถูกไหมครับถูกแล้วจะมาอีกใช่ไหม
ถูกไหม เก้าสามศูนย์ไม่ได้หยิบใช่ไหมนี่ หยิบตัวอื่นมา
เก้าสามศูนย์ไม่หยิบหยิบหยิบมาแล้วแต่จะหยิบ
แล้วจะหยิบ
แม่จะไปคนเดียวไหมหรือไปกับหนูไหม
แบ่ง จะเอาแบ่งคนละหกล้านบ่ หนูจะเอาคนละหกล้านเลยบ่
เดี๋ยวแบ่งกัน
แบ่งกันแล้วจะแบ่งแล้วกลัวไม่ไว้ใจ
ไปธนาคารเลย
เออไป จะไม่จ่ายตังค์ก่อน
อืม
ไหน เออจ้ะเดี๋ยวจะจ่ายให้ยายด้วยอยู่ๆก็หยิบให้ยาย
อ่า อ่าสงสัยได้โชคแล้ว
ถ้ายายถูกหกล้านทำไงเนี่ย
ต้อง ยายแบ่งไหม
มาเอาใส่คืนเอาใส่คืนครับ
ชื่อน้องอะไรน้องนี่เนาะ
อะไรเนี่ย
น้องน้องกอฟครับ
น้องก๊อฟ
น้องกอฟครับอ่ะพูดหน่อยน้องกอฟครับ
อ่ะน้องก๊อฟสวัสดีครับ
น้องกอฟ
ถ้าได้เลขหกล้านน้องก๊อฟจะทำอะไรเนี่ย
จะ
น้องกอฟจะทำอะไรครับ
เอาจะทำอะไรครับ
แม่มีหวยให้ด้วยเหรอ
เอาไปทำอะไรนะครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไปให้แม่ติ่งไง
ทำบุญซื้อ
โอ
เอาไปให้แม่
้ ยเอาไปให้แม่เอาไปให้แม่
ให้แม่ทำอะไรคะ
ให้แม่ทำอะไรใน
เอาให้แม่ทำอะไร
ในแม่เนี่ย
แม่ติ่งนู่นอยู่บ้าน
แม่ถูกไหม
เอาแม่ติงเขาอยู่บ้าน
แม่ติ่ง
อ๋อนี่หลานมั้
เอาไปให้แม่ติ่ง
อันนั้นคืออะไร
เอาไปให้แม่ถ้าถูกหกล้านเอาไปให้แม่
เอาถูกคนแล้วเอาไปให้แม่โอ้
น้องก็ อ๋อไม่ให้ยายบ่
แม่ไม่ได้หวยหรอก
อืมครับ
ถือไว้อะถือไว้เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ก่อน
ไม่ใช่เลขจะออกน้องอะไรนะที่จับเมื่อกี้นี่อะไรอะไรนะ
น้องก๊อฟค่ะ
กลับยัง
อ๋อน้องน้องไหน
ที่จับปิงปองได้เลขอะไรนะครับเซียมซี
อ๋อจับเอ่อปิงปองเมื่อกี้ได้เก้าสามศูนย์ค่ะ
เก้าสามศูนย์เลขสวยนะเก้าสามศูนย์ชอบไหม
เก้าสามศูนย์
เออช่วยดู
ต้องทางนี้สีมองไม่เห็น
เออนี่ฝั่งนี้เออนี่
อ๋อเขามีสองใบ
ก็มีสองใบอ๋อ
อ๋อ
ถูกไหมนี่ ถูกถูก
มีครับด้วยถูกครับ
ถูกครับ อนุบาลบ่
ทำไมมันหลับ
ครับอนุบาลสองค่ะ
อนุบาลสอง
มันหลับ
ง่วงไง
อ่ะ
หมวกสวยจังเลย
นี่เด้อทุกคนครับ
รถน้ำแข็งไปหน่อย
ครับรถน้ำแข็งไปส่งลูกค้าแล้ว
โอ้ถูกใจเป่าให้เลยนะ
เออ
อ่า
เอาไปซื้อรถไหมถูกนี่ซื้ออะไรซื้อบ้าน
ซื้อรถไหม
เขาลงทุนขายของ
มันจะเป็นทุนทุนการศึกษาอะไร เอาไปให้แม่ติ่ง
นี่จริง
น้องมีโชค
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาถ้าเราถูกอยู่เสียสะเดา
เหลืออีกไม่กี่ใบแล้ว
เจอกันนะ
เนี่ยอันนั้นหมา
อยู่บ้านสะเดานะครับทุกคน
หมาไม่ใช่หมา
อืม
เออ
นี่ก็
จ้ะ
กระท่อมสูงได้ตัวเลขเด้อ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับนี่เด้อกระท่อมสูงใครจะมา กระท่อมสูงก็มาได้ทุกคนนะครับ เมื่อต้นเดือนที่แล้วก็บวงสรวงเปิดภูมิกับหลวงปู่สวงนะครับ กระท่อมสูงนะครับก็ วันนี้แอดก็มากราบไหว้จุดธูปไหว้หลวงปู่ เพื่อจะไปทำบุญกฐินที่ประเทศกัมพูชานะครับวันที่สามวันที่สองวันที่สามนะครับเดินทางไปนะครับ มีรูปหลวงปู่สวงอยู่ที่ประเทศกัมพูชาก็เลยต้องไปไหว้และเอาว่าวไปขึ้นด้วยนะครับ ไปขึ้นถวายท่านที่ประเทศกัมพูชาวันที่สองวันที่สามที่จะถึงนี้นะครับ ก็ก่อนหวยออกวันนี้ก็
อีวอนหนึ่งใบ
หาค่าน้ำมันหลวงปู่ก่อนนะครับ
หนึ่งใบหกล้าน
เมื่อสักครู่นี้ครับเลข น้องก๊อฟนะครับได้เลขน้องก๊อฟสวยงามมากนะครับ อยู่ๆก็หยิบลอตเตอรี่ให้ยายนะครับ เดี๋ยวทุกคนนะครับก็ ก่อนที่จะลำลากันไปก็ให้ดู กระท่อมหลวงปู่ อันเก่านะทุกคนนะครับนี่อันเก่าที่อยู่ด้านบนคือต้นต้น ต้นเดิมนะครับอันเก่าเนาะ
ลอตเตอรี่
ก็ตอนนี้ก็ อันใหม่ครอบไว้แล้วก็น่าจะทนนะครับ สาธุเด้อหลวงปู่สาธุสาธุ
มันใส่ไม่ได้
สาธุสาธุ หลายคนก็มาจุดธูปขอเอานะครับ นะครับหลังคนก็จุด ไม่มีเลขซื้อก็มาจุดขอหลวงปู่ เห็นธูปเยอะนะครับทุกคน นี่ครับเลขก็เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าใครจุดได้ดวงใครดวงมันเด้อ นะครับส่งให้ดูเฉยๆนะครับ พา เอฟ ซี เดินดูบริบทหลวงปู่ นิดนึงนะครับ ในด้านหลังนะครับ ด้านหลังกระท่อมหลวงปู่ ไม้ก็เป็นไม้โบราณเก่าๆ ใครน้องมาทำอะไรนะจุดธูป บนนี้นะครับ สีดอก อันนี้เป็นต้นตะเคียนรากตะเคียนนะครับนี่ เลขมันจะห้าเก้าเนาะ คุณผู้ชมดูดีๆครับ มีเลขด้วยตัวนี้เลขนะครับ มองไปเห็นเลขโผล่ออกมาแล้ว โอ้หกแปดป่ะนี่ ใครเห็นตัวไหนนี่น่าจะเป็นเลขหกนะครับนี่ แต่ด้านนี้มันเหมือนเลขอะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวขยาย เอฟ ซี ได้ดู ให้ดูอีกรอบหนึ่งเด้อ ใครเห็นตาเห็นตัวไหนก็จับไปนะครับ ด้านล่างดินที่ไม่เคย หมดนะใครขุดเอาไปทางไหนก็ยังเหลือเต็มนะครับนี่คือดิน ดิน ดินใต้กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับถ้าใครได้มาก็มาเอาดินนี่แหละไปไป เวลาสร้างบ้านสร้าง วัดสร้างวาพระมาเอาไปเหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบ นี่ครับ ก็มีเสียมให้ขุดดินขอ จุดธูปขอหลวงปู่ไปนะครับนี่คือ ขุดไปก็เดี๋ยวขึ้นมาอีกขุดไปขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับ นี่คือดินหลวงปู่สวง ที่ท่านเคยถ่ายตรงนี้นะครับ เคยขุดหลุมขี้ขุดหลุมถ่ายตรงนี้นะครับ ไปดูบริบทศาลาก่อนเด้อทุกคนนะครับ นี่ศาลา ครอบกระท่อมหลวงปู่ ก็ มาก็ร่มรื่นสบายแล้วตรงนี้ครับ มีศาลาที่พัก กระท่อมสูง องค์นี้องค์หลวงปู่บรรทมหรือองค์นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่นะซุ้มไก่ ตรงนี้ก็ที่จุดไฟถวายหลวงปู่ ต้มยานะครับ สาธุโอเคครับลำลากันไปสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลขก็ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวย มีโชคมีลาภงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถูกเลขกันทั่วหน้าเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม